อรุณสวัสดิ์ครับ Palm Day ตื่นแล้วครับวันนี้ตื่นมาแบบงงๆนะเพราะว่ามีเรื่องงานประชุมกันงงๆนิดนึงแต่ว่าก็เอาไปกลายเป็นว่าเหมือนเดิมกูของกูตามเดิมก็คือกูเข้าออฟฟิศเพราะว่าเหมือนไอ้อีกคนนึงมันอะไรก็ไม่รู้กูงงงงงงก็มันวะแต่ว่านั่นแหละครับไม่เป็นไรครับสบายๆครับวันนี้ฉันก็เข้าออฟฟิศตอนแรกกูเข้าใจว่าอาจจะต้องประชุมเช้าที่นี่ 8 โมงอ๋อไม่ใช่คือเราก็เดินทางปกติของเรานั่นแหละแล้วก็ไปนู่นแต่ว่าตอนนี้ 7 โมงกว่า <laughs> ซึ่งกูยังทำตัวชิลอยู่เลยซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปแต่งตัวออกไปทำงานกันนะวันนี้ซึ่งตอนเช้าวันนี้ก็น่าจะ ต่อจากงานเมื่อวานละมั้งน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนแล้วก็ไปเริ่มงานกันครับอรุณสวัสดิ์วันเข้าออฟฟิศแบบนี้ไปครับสวัสดีครับ Palm Day กลับมาจากที่ทำงานแล้วนะสรุปเมื่อเช้าเรื่องเมื่อเช้าที่กูคุยกับพวกมึงก็คือไอ้เหี้ยกูโดนบิด <laughs> กูไปคนเดียวกลายเป็นกูไปออฟฟิศคนเดียวกูงงเลยทั้งทีมมีกูไปคนเดียวคือพอพี่บอกว่าเฮ้ยออกมาถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่ากลับบ้านดีกว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนั้น <laughs> แล้วซึ่งกว่ากูจะรู้ว่าพี่เขาบิดกูก็รอไป 4 โมงเย็นโอ้โหใจร้ายเกินกูแบบโอ้ยนั่งคนเดียวแต่มันเป็นข้อดีว่ะรู้สึกดีวันนี้เหมือนแบบ introvert อะไอเราก็ introvert อยู่แล้วนะเราก็โอ้โหสบายเลยนั่งทำงานปุ๊บปุ๊บปุ๊บขาดข้อมูลพิมพ์แชทไปถามโอ้โหเหมือน work from home แต่ว่าสลับกันนิดนึง <laughs> แต่ว่านั่นแหละรู้สึกดีว่ะวันนี้ feel ดีเหมือนรู้สึกว่าได้งานเยอะแล้วก็เข้าใจงานเยอะแล้วก็ทำงานไวมากไวขึ้นมากๆเลยคือถ้าสมมติว่าไม่รู้สิถ้าสมมติว่ามีคนอื่นอยู่มันก็น่าจะไวกว่านี้ป่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าไวเท่านี้ก็ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกสบายใจสนุกที่แบบได้ทำงานวันนี้นะรู้สึกดีเหมือนกันนั่นแหละนั่นคือเรื่องเมื่อเช้าแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาตอนกลับมาฝนตกด้วยมึงกูก็แบบตอนแรกอะมันปล่อยๆเหมือนจะหยุดแล้วเว้ยกูก็รู้สึกดีกางร่มเดินกลับสักพักอะกูเดินใกล้จะถึงคอนโดแล้วไม่ตกมัน เหมือนแบบหนักขึ้นเลยทีนี้เท้าเปียกเลยเท้าเปียกตกหนักถึงขั้นเท้าเปียกเลยนะก็ตากถุงเท้าอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะก็ประมาณนั้นแล้วกูก็ไปอาบน้ำเพราะว่าโดนฝนน่ะไม่ดีนะครับถ้าสมมติว่าไปโดนฝนหรือว่าไปโดนน้ำอะไรตกใส่หัวเนี่ย รีบอาบน้ำใส่หัวเลยนะเพราะว่าพวกไวรัสเนี่ยที่อยู่ในน้ำละอองน้ำในฝุ่นเนี่ยมันจะติดเข้าไปมันจะซึมเข้าไปได้ง่ายเข้าใจไหมครับทุกคนแล้วก็วันนี้สั่งข้าวร้านป้าป้อมเอ้ยมันจริงๆมันก็ไม่ใช่ป้าป้อมนะ <laughs> มันคือร้านกินกับป้อมที่กูชอบสั่งกินกับเพลินก่อนหน้านี้นะช่วงก่อนหน้านี้แล้วหายไปเลยแล้วก็ตอนนี้รอข้าวมาส่งซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะฝนตกหนักจะติดฝนอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะแล้วก็ เมื่อกี้ก่อนอาบน้ำอยู่ๆกูนึกครึ้มอะไรก็ไม่รู้เว้ยกูก็แบบเอ้ยเรายังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยนะตั้งแต่เราไปเข้างานมาหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะคือไอ้114ที่กูเล่าให้พวกมึงฟังก่อนหน้านี้ก็คือกูชั่งก่อนจะไปเริ่มงานละมั้งหรือว่าก่อนที่กูจะแบบห่อสลัดไปกินอะไม่แน่ใจก็ลองชั่งดูเฮ้ย112นี่คือชั่งตอนเย็นนะแต่112นะตอนแรกคือเครียดเว้ยตอนแรกกูเครียดว่าเอ้ยน้ำหนักกูคงไม่ลงหรอกแต่ว่าอย่างอื่นมันดีเอวนู่นนี่นั่นรู้สึกดีเฮ้ยลงเว้ยลงด้วยอ่ะเป็นไงล่ะไม่ธรรมดาก็รู้สึกดีเลยทีนี้คือเหมือนแบบว่าผลของการทำ2อย่างอ่ะมันได้ผลเลยก็คือ1การออกกำลังกายที่แบบออกกำลังกายสม่ำเสมอคืออาจจะไม่ได้แบบออกกำลังกายทุกวันนะแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะอย่างน้อยต้องมี 2-3 วันที่กูจะแบบขึ้นไปลู่ไปเดินอะไรนู่นนี่นั่นนะก็ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการกินผักกินผักล้วนๆเลยนะกูใช้คำว่าการกินผักเลยเพราะว่ามื้ออาหารกูอ่ะมันจะมีแค่ผักน้ำสลัดแล้วก็ไก่จริงๆจะเรียกว่ากินผักก็ไม่ได้นะกินสลัดแล้วกันอ่ะกินสลัดนั่นแหละคือไอ้ไก่เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ไก่ก็ได้อาจจะเป็นโปรตีนอย่างถ้ากูไปกินเนื้อเนี่ยกูก็จะเป็นการกินผักกับเนื้อแค่นั้นเลยกูรู้สึกว่าพอกูเปลี่ยนมากินอันนี้ก็รู้สึกดีกู life coach ปะเนี่ยผมไม่เอาไม่ชอบให้ตัวเองเป็น life coach แต่นั่นแหละก็คืออัปเดตน้ำหนักนะครับตอนนี้112แล้วโอ้โหปรบมือดีครับโอ้โหจะรออะไรนะยอดเยี่ยมขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้มันเป็น112ปลายๆเว้ยแล้วก็แบบดีดขึ้นไป114ใช่ป่ะแล้วก็พอปรับพฤติกรรมการกินปุ๊บลงเลย อยู่หมัดเลยคือเหมือนมันจะมีช่วง stable ช่วงหนึ่งมั้งที่กูแบบกลับมากินแบบมื้ออาหารปกติแล้วก็แบบน้ำหนักมันก็ไม่ขึ้นซึ่งกูก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยนะแล้วทีนี้แม่งเหวี่ยงขึ้นไปกูก็อ้าวแล้วกล้องคุมซะหน่อยอะไรเงี้ยคือมันก็พอจะมอนิเตอร์บอกได้นะแต่ว่าถ้าเราคุมได้กินได้ทุกวันก็น่าจะโอเคจะเรียกว่าการคุมน้ำหนักก็ไม่ได้ต้องเรียกว่ากูกินอันเนี้ยเป็นเรื่องธรรมดาอยากให้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่านะซึ่งดีมากๆผักใกล้จะหมดแล้วเหมือนผักที่ซื้อมาเนี่ยรอบนี้กูซื้อมา2อย่างเนาะกูซื้อผักคอสกับ red oak มั้งมาผสมกันแล้วก็มันก็น่าจะประมาณราคา150มั้งหรือ120กูไม่แน่ใจคือ2ถุง60กว่าบาทหรือเปล่าถุงละ60อ่ะประมาณเนี้ยอ่ะเอาเป็นว่ามื้อหนึ่งอ่ะกูจะเสียค่าผักประมาณ 20-30 บาทแล้วก็ไปบวกโปรตีนเอาโปรตีนก็ถ้าอยากได้ถูกๆอย่างเงี้ยก็อกไก่เซเว่น40หรือว่าทำเองอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบแพงหน่อยเป็นเนื้อมันก็จะแพงหน่อยนะก็ประมาณนั้นกูรู้สึกว่าโอเคนะคือราคามันไม่ต่างกับกินอาหารธรรมดาแต่ว่ามันได้สุขภาพดีมากเลยแล้วก็กูก็กินได้แล้วด้วยแล้วก็อยู่ท้องด้วยก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวรอข้าวมาข้าวที่แสนอร่อยที่ไม่ใช่ผัก จริงๆผักมันก็อร่อยนะแต่ว่ามันอยู่ในโหมดกินได้ไงของกูอะก็ประมาณนั้นแล้วกันโอเคเดี๋ยวรอมาแล้วก็เพลินมากินข้าวกันโอเค พูดเคทำไม2-3 รอบวะเนี่ย ไม่เข้าใจ ก็ส่งเพลินเข้านอนไปเสร็จเรียบร้อยนะข้าวเย็นฉันกินเป็นวุ้นเส้นผัดชะอมกุ้งมั้งอร่อยอร่อยเลยมึงกูรู้สึกว่ามันแบบกลมกล่อมดีกูอยากสแปมเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งอีกนะสั่งคนละครึ่งได้ด้วยร้านนี้รู้สึกดีมากๆแล้วก็จริงๆกูมีกินอีกกล่องหนึ่งเลยเป็นกะหรี่ปลาหมึก <laughs> ส่วนเพลินกินอะไรนะ อะไรวะน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดอะไรเงี้ยแหละประมาณนั้นนะแถมมีไส้กรอกคือมื้อเป็นมื้อเปรมเลยคือมื้อเช้าเนี่ยเมื่อเช้ากูลืมเล่าเนาะเมื่อเช้ากินขนมจีบนะขนมจีบรองท้องก่อนที่จะไปกินกาแฟก็คือพกกาแฟไปกินที่ทำงานนั่นแหละสบายๆชิวๆแล้วก็มื้อเย็นก็เลยจัดหนักจริงๆมันก็หนักไปนะกูว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยลดๆนะงดๆแต่ว่าทั้งวันเนี่ยถ้าคำนวณจริงๆกูว่ามันก็แคลมันก็ไม่เกิน 2-3 พันเปล่าช่างมันเถอะอย่าไปคิดมากนะกินไปก่อนแล้วก็ไปออกกำลังกาย <laughs> อะไรของกูก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้มี footage หนึ่งที่กูรู้สึกชอบคือด้วยความที่กูบ่นกับพวกมึงเนาะว่า กูอยากได้จุดพักอะไรเงี้ยกูก็เลยลองเดินเล่นในตึกที่ทำงานดูแล้วกูไปเจอมุมนี้เว้ย footage นี้นี่แหละที่ทำให้กูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันฮิวใจมากเลยว่ะมุมนี้คือแบบ กูไปอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมองขึ้นไปอ่ะ แล้วเห็นแสงอาทิตย์ลงมามันฮิวอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันกูอธิบายปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกับกูแต่กูรู้สึกว่ามันผ่อนคลาย คือมันเป็นแค่แบบเหมือนกูถ้าสมมุติว่ากูรู้สึกเหนื่อยอ่ะกูจะแบบเดินลงไปแล้วก็ไปมองไอ้เนี่ยอยู่ประมาณนาที2นาทีแค่นั้นแล้วกูก็เดินกลับขึ้นมาทำงานได้เลย กูรู้สึกแบบ fresh เลย refresh มันน่าจะ feel เหมือนแบบว่า เหี้ยอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ะแต่ว่ามันคือการพักแบบแค่ short break แล้วแบบคือแบบ one minute power อะไรเงี้ยประมาณนั้นละมั้งไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นมุมที่ดีมากๆชอบมากๆเลยนะยกให้เป็น footage of the day วันนี้ไปละกัน <laughs> ไม่รู้ทำไมต้องมี footage of the day แต่ว่านั่นแหละครับยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปตัดแล้วนะฉันตัดมาใกล้จะเสร็จแล้วเจอกันพรุ่งนี้ work from home จ้าสวัสดีจ้า